สวัสดีชาว Free Fire ที่ชอบลงห้องซ้อมหรือว่าอยู่ในวงการอีสปอร์ตและเป็นนักแข่งอยู่ด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาเจาะลึกในตำแหน่งตัวหน้าหรือว่าตำแหน่ง Charger นะผมเป็นตำแหน่งที่หลายๆคนเนี่ยชอบเล่นกันมากเลยนะครับในคลิปนี้นะผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่ลงห้องซ้อมหรือว่ายังไม่เคยลงห้องซ้อมเนี่ยแล้วอยากจะมาลงเนี่ยก็สามารถมาศึกษาและดูว่าการเล่นของตำแหน่งนี้เป็นยังไงก็ได้นะครับผมแต่ส่วนใครที่ลงอยู่เนี่ยก็ควรต้องดูเลยนะครับเพราะคนที่เล่นตำแหน่งนี้ส่วนมากเนี่ยบางคนยังไม่รู้กันเลยนะครับผมเพราะงั้นคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับพวกเขาแน่นอนนะครับ
ใครที่ประสบปัญหากับการหาร้านเติมเกมไม่ได้เนี่ย งั้นผมขอแนะนำร้าน ThepHub ที่ตอนนี้เนี่ยมีระบบโค้ดส่วนลด RACEY ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้โค้ดมีจำกัดนะครับ รีบเข้าไปกดใส่แล้วก็รับส่วนลดแบบนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่กรอกโค้ด RACEY ไปก็จะได้ราคาประมาณนี้เลยนะครับ เงื่อนไขตามบริษัทกำหนดนะครับผม โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผม รีบมากดกันเยอะๆเด้อ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะผม จะมีการลงรายละเอียดที่กระชับมากขึ้น แล้วก็จะสรุปให้มันเข้าใจง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับ และก็การแนะนำสกิลตัวละครเนี่ยจะอยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับผม งั้นเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตำแหน่งตัวหน้าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มี mobility ค่อนข้างสูงนะครับผม และก็เยอะกว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยนะครับ เพราะงั้นตำแหน่งนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งเดียวที่มีสกิลการเอาตัวรอดเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนร่วมทีมหมดเลยนะครับผม แล้วก็ต้องจำไว้เสมอนะว่าตำแหน่งของคุณเนี่ยเป็นตำแหน่งที่อิสระมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะมันเป็นแบบนี้นะครับผมมันเลยโยงเข้ามาที่หัวข้อแรกนะครับผมตำแหน่งตัวหน้าเนี่ยต้องเป็นคน in fight นะครับผม in fight คืออะไรมันต่างจาก in game มากขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ in fight เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาเรามี fight นะครับผมก็คือคนที่คอยสั่งเดินซ้ายเดินขวา หรือว่าดีดขึ้นบนขึ้นล่าง หรือว่าจะแบบรอจังหวะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนี่คือคน in fight นะครับผมส่วนคน in game เนี่ยจะเป็นคนที่ต้อง in ในขณะที่เรายังไม่มี fight นะผมก็คือพาเดินเล่นเล่นตรงนู้นตรงนี้ หรือว่าแบบคือ move เข้าวงไปการ move เข้าวงซะมากกว่า หรือว่าการอ่านลายวง แล้วก็การเล่น timing นะผมว่าจะไปเปิดคลังดีไหมไปเก็บ airdrop ตัวนี้ดีหรือเปล่าไปเล่นตัวนี้ดีหรือเปล่าอันนี้คือคน in game นะผมส่วนคน in fight ก็จะต่างกันไปอีกแบบหนึ่งนะผมก็คือเหมือนที่ผมพูดไปในช่วงแรกนะฮะและใช่ครับผมที่ผมพูดมานี้ก็คือผมอยากให้ตัวหน้าเนี่ยเป็นคนที่ต้อง in fight นะครับเพราะอะไรทำไมผมถึงอยากให้ตัวหน้าเนี่ยเป็นคนที่ in fight มากกว่าการ in game นะครับผมเพราะว่าการ in fight เนี่ยมันคือการต่อสู้ที่แบบว่าประจันหน้ากันนะผมเพราะงั้นเนี่ยตัวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวแรกเลยนะที่เห็นตำแหน่งศัตรูหรือว่าเห็นพื้นที่ในการเล่นในการเข้าทำเนี่ยมากกว่าตัว 2 ตัว 3 หรือว่าตัว snipe นะผมตัว snipe เนี่ยจะอยู่ข้างหลังนะเพราะงั้นอีก 3 คนเนี่ยต้องพึ่งสายตาของตัวหน้านะผมแล้วก็ความคิดความอ่านของตัวหน้านะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะผมว่าตัวหน้าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่อิสระมากเลยนะผมมี mobility สูงนะผมแล้วก็สกิลตัวละครเนี่ยเป็นสกิลตัวละครที่สามารถปิดศัตรูได้ง่ายนะครับมันเลยเป็นตำแหน่งที่ต้องพาสั่ง fight พาเล่นพาเดินนะผมเพราะว่าอิสระมันเยอะครับสำหรับตัวหน้า แต่ว่าการ in fight เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่มันง่ายนะผมเข้าใจดีนะ เพราะว่ามันต้องดูทั้ง timing ดูทั้งลายเดิน แล้วก็ดูจังหวะของศัตรูนะผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนการ in fight ให้แบบคร่าวๆนะผมให้มันแบบพอเข้าใจง่ายๆนะครับการ in fight เนี่ยเราต้องมีความเป็นผู้นำผู้นำในที่นี้คือเราต้องทำให้เพื่อนร่วมทีมเชื่อใจ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นของคุณ หรือว่าวิธีการพูดของคุณเนี่ยคุณทำยังไงก็ได้นะผมให้เพื่อนร่วมทีมเชื่อใจนะผมอย่าทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยรู้สึกไม่ไว้ใจคุณนะผมถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมไม่ไว้ใจคุณเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้ทีมเรามันแบบไม่ลื่นไหลนะผมมันจะทำให้ทีมเราไม่ลื่นไหลนะเพราะว่าบางทีมันจะติดติดขัดขัดกันนะผมกับการขัดคำสั่งตัวหน้าอะไรวันนี้นะผมเพราะงั้น การเป็นผู้นำเนี่ยสำคัญมากนะผมใครที่ยังไม่เป็นผู้นำเนี่ยก็ต้องไปทำให้ตัวเองเนี่ยดูเหมือนเป็นผู้นำแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยเชื่อใจคุณให้ได้นะครับการ infight แบบง่ายๆฉบับของผมนะครับคือการสั่งเพื่อนปิดตัวหลุดนะครับผมก็คือพาเพื่อนไปเล่นตัวที่มันหลุดมา หรือว่าตัวที่มันแบบจังหวะที่แบบศัตรูมันพลาดนะครับผมเดินลายเดินผิดพลาดนิดเดียวเราก็สามารถแบบไปปิดตัวนั้นได้ ถ้าเกิดว่าเราปิดตัวนั้นได้เนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะสั่ง fight ง่ายเลยครับผม อ่ะ ปิดตัวนี้เสร็จเราไปปิดตัวนั้นต่ออะไรประมาณนี้นะผม เรามีดีดในมือไหม เราต้องถามเพื่อนบ่อยๆนะผมเรื่องของทรัพยากรแล้วเราก็ต้องพาเพื่อนดีดพาเล่นนะผมว่าจะดีดตรงนู้นตรงนี้นะผมแต่ว่าการ infight เนี่ยมันก็ต้องได้รับแบบผลแบบว่าที่แบบคือถ้าเกิดว่าเราพา fight พลาดเนี่ยเราก็ต้องลงที่เรานะเออการ infight ก็ต้องแบบแบกรับอะไรอย่างนี้ด้วยนะผมเพราะว่าคุณเป็นคนสั่งการนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องมีความคิดความอ่านแล้วก็มีความเป็นผู้นำอย่างที่ผมเคยบอกนะผมการ infight ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะผมเราต้องสั่งสมประสบการณ์มาเยอะจริงๆใครที่ infight ไม่เก่งหรือว่า infight พลาดเนี่ยผมก็เข้าใจนะผมว่าการ infight เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่มันง่ายนะผมเพราะว่ามันก็แบบมีหลายปัจจัยที่เราจะทำให้ทีมเราแตกได้เสมอนะไม่ว่าจะเป็นการแบบอาจเจอตี้หลอยบ้าง เจอคนแจม เจอตี้หลุดมาจากนอกวงที่เราแบบไม่ได้คาดการณ์อะไรประมาณนี้มันก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกันได้เสมอนะครับต่อมาที่หัวข้อที่2นะผมก็คือการเป็นโล่ให้กับทีมไอ้หัวข้อนี้นะผมมันคือการทำเพื่อทีมนะผมหรือว่าการลดอีโก้ของเรานะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนเนี่ยเราต้องเป็นคนแรกนะผมที่เป็นคนพาเข้าทำพาปาดพาเล่นพาชาร์จบ้านพาขึ้นบ้านอย่างนี้นะต้องเป็นเราคนเดียวเท่านั้นนะผมคนอื่นเนี่ยต้องรอตามเราอย่างเดียวนะคือเรา support เราแน่นอนนะผมเพราะงั้นเนี่ยเราห้ามแบบไปกลัวห้ามไปหวั่นศัตรูนะผมถ้าเกิดว่าเราจะทำหรือว่าเข้าชาร์จจริงเนี่ยเราอย่าให้ตัว 2 หรือตัว 3 เราเนี่ยไปเป็นคนชาร์จแทนนะผมเราต้องเป็นคนนำเพื่อนนะเพราะงั้นเนี่ยการไปร่วมกับทีมเนี่ยคือเหมาะกับตัวหน้ามากที่สุดแล้วนะผมไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะผมเราต้องเป็นคนนำเพื่อนนะถ้าเกิดว่ายังมีตัวเรายืนอยู่ในสนามรบเนี่ยเราต้องเป็นคนพาเพื่อนดันพาเพื่อนเล่นนะผมห้ามให้ตัว 2 หรือตัว 3เนี่ยเป็นคนดันเด็ดขาดเลยนะตัวหน้าต้องรับผิดชอบในหน้าที่นี้ให้ดีๆนะครับผมหัวข้อต่อมาเนี่ยเป็นหัวข้อการตัดสินใจนะผมสำหรับตัวหน้านะหัวข้อนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะผมเพราะว่าการตัดสินใจเนี่ยมันคือการที่เราจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วเราก็ต้องทำเลยนะผมถ้าเกิดว่าเราทำช้าเนี่ยมันจะทำให้ timing เราไม่เป๊ะนะผม get ป่ะว่า timing เราไม่เป๊ะนะผมเพราะว่าถ้าเราวางแผนว่าเราจะไปตรงนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วเราไม่ยอมไปสักทีเนี่ยจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเราหรือว่าทั้งทีมของเราเนี่ยคิดหนักนะผมจะเพิ่มภาระความคิดให้กับเพื่อนร่วมทีมเราทั้งหมดเลยนะผมเพราะว่าถ้าเราไปช้าเนี่ยมันจะทำให้เราคิดว่าศัตรูอาจจะดักรอเราอยู่หรือเปล่าศัตรูอาจจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แม่งจะคิดกันอย่างนี้กันเว้ยคนดูเพราะงั้นการตัดสินใจเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับตัวหน้านะผมถ้าเกิดว่าเราจะพาเดินเล่นพานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมพาชาร์จบ้านพาตีตรงนี้พาดีตีตรงนี้อะไรยังไงการตัดสินใจของตัวหน้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะผมถ้าเกิดว่าใครทำช้าหรือตัดสินใจไม่เด็ดขาดเนี่ยผมแนะนำให้คุณเนี่ยต้องไปฝึกให้มันดีกว่านี้นะผมก็คือการตัดสินใจเนี่ยคือทำแบบเลือกแล้วทำเลยนะผมเลือกแล้วทำเลยนะอย่าไปลังเลนะผมเลือกแล้วทำเลยพลาดก็คือพลาดที่เราก็พอคนอื่นอย่าให้คนอื่นเนี่ยได้รับภาระความคิดมากไปกว่าเราเลยนะผมเพราะงั้นการตัดสินใจเนี่ยเราต้องเด็ดขาดนะผมห้ามลังเลแม้แต่นิดเดียวนะผมเพราะงั้นตัวหน้าต้องมีสิ่งนี้นะในคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกสิ่งที่มันจำเป็นนะผมที่ตัวหน้าต้องมีนะเพราะงั้นเรื่องของ skill play เนี่ยผมคงไม่ต้องพูดถึงนะผม skill play ตัวหน้ามันต้องมีอยู่แล้วนะผม skill play ต้องมีอยู่แล้วนะผมถ้าเกิดว่าใครไม่มี skill play เนี่ยควรไปเล่นตำแหน่งอื่นหรือว่าควรไปฝึกให้มันดีกว่านี้นะผมการมี skill play เนี่ยเป็นสิ่งที่มันต้องแบบควบคู่กับเกมพวกแนวนี้อยู่แล้วนะผม skill play มันต้องมีทุกคนนะมาที่หัวข้อที่4นะผมก็คืออย่างกของนะฮะ อย่างกของในที่นี้คือไม่ใช่งกของกับเพื่อนนะงกของในที่นี้คือการไม่ใช้ทรัพยากรที่เราเก็บมาด้วยนะผมก็คือถ้าเกิดว่าสมมติเรามีระเบิดทั้ง3ลูกอะมี Flash Freeze ด้วยมีระเบิดเขียว แล้วก็มีพวกแบบปืนจรวดปืนไฟอะไรเงี้ยเรามีอยู่แต่เราไม่ใช้กันเลยนะผมคนดูอย่าลืมนะผมว่าเราเป็นตัวหน้านะแล้วผมเข้าใจนะว่าการที่เราจะไปแบบเปลี่ยนปืนสับปืนหรือว่าโยนระเบิดอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบหน้าที่ของอีกตัวหนึ่งหรือว่าเป็นตัว 3 หรือตัว2อะไรเงี้ยที่เป็นหน้าที่แบบคอย support เราอยู่ข้างหลังนะผมแต่ว่าตัวหน้าไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้นะผมตัวหน้าเราก็อย่าลืมนะผมว่าเราเป็นตัวหน้าเรามีหน้าที่ในการกดดันศัตรูในการปิดศัตรูนะผมเราจะต้องทำยังไงก็ได้นะผมให้ศัตรูเนี่ยตายเร็วๆนะเพราะงั้นเนี่ย object ที่เรามีในมือเนี่ยเราทำให้ศัตรูเสียเปรียบได้เราก็ทำไปเถอะเพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูเนี่ยตายง่ายหรือว่าปิดมันได้เร็วนะผมเพราะงั้นนะผมถ้าเกิดว่าเรามีของพวกนี้เนี่ยเราอย่างงกนะผมเรามีเราใช้ไปเลยนะผมถ้ามันไม่มีจังหวะเนี่ยเราก็หาจังหวะใช้ให้ได้นะครับและวิธีการหาจังหวะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นและวิธีการหาจังหวะใช้เนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะผมไม่ว่าจะเป็นการยิงต้อนเขาให้เขาเข้าไปในมุมอับแล้วปิด ice wall ขังตัวเองบ้างหรือ ice wall ล้อมบ้างอะไรอย่างนี้นะผมไม่ว่าจะเป็นการยิงจากระยะไกลแล้วก็เขาจะตั้ง ice wall เราก็ยิงเอา object เนี่ยยิงจากระยะไกลเพื่อยิงไปหาเขาได้นะผมถ้าเกิดว่าเรากลัวไม่ทันกลัวแบบเขาเห็นก่อนว่าเรายิงปืน bomb มาแล้วเขาจะหนีไปนะผมเราแค่ยิงตอดๆไปสมมติถ้าเกิดว่าเราอยากยิงให้มันโดนจริงๆนะเรายิงตอดๆไปในที่โล่งๆเนี่ยเรายิงตอดๆไปคิดว่าเขาไม่ตายแน่นอนนะผมถ้าเกิดว่าเขาไม่ตายเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะตั้ง ice wall ใช่ปะเพราะงั้นเนี่ยพอเรายิงตอดๆไปเนี่ยเราอย่าลังเลนะผมเราอย่าลังเลที่จะจับปืน bomb ขึ้นมาก่อนจังหวะที่ว่าเขาจะตั้ง ice wall นะผมก็คือการยิงแบบยังไงเดียยิงมันปุ๊บอะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันจะตั้ง ice wall เนี่ยเราก็หยิบปืน bomb มาก่อนเลยนะผมหยิบมาแล้วก็ยิงไปเลยนะในขณะที่แบบเขา ice wall ยังไม่ขึ้นอ่ะกระสุนเราไปช้านะผมเพราะงั้นจังหวะที่ ice wall ขึ้นพอดีเนี่ยเขาจะไม่ทันตั้งตัวนะผม ice wall มันจะแตกหรือว่า ice wall มันจะแบบมีไฟลุกขึ้นแน่นอนนะผมเพราะงั้นวิธีการหาจังหวะหรือว่าการจะยิงให้แบบโดนแบบปืน bomb ยิงโดนแน่ๆเนี่ยก็คือการยิงในจังหวะนั้นนะผมยังไงก็โดน ice wall แน่นอนนะแต่ทุกคนครับทุกหัวข้อที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของทุกคนทั้งหมดเลยนะทุกคนต้องมีประสบการณ์นะผมสำหรับใครที่อยากเก็บประสบการณ์เนี่ยแบบง่ายๆเลยนะก็คือเราต้องพลาดบ่อยๆครับผมพลาดบ่อยๆเราต้องลงทุนกับมันหน่อยนะผมเราต้องพลาดบ่อยๆเราต้องพลาดเพื่อรู้อะครับรู้ว่าตรงนี้มันไม่ดีเราก็ห้ามทำต่อประมาณนี้ผมสำหรับการเก็บประสบการณ์แบบง่ายๆฉบับของผมนะผมก็คือการต้องพลาดบ่อยๆนะผมแล้วเราก็ต้องลงทุนกับมันนะครับอะไรประมาณนี้เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าสู่หัวข้อ การแนะนำ skill ตัวละครกันเลยนะครับเอาแล้วผมก็อยู่ในช่วงแนะนำ skill นะครับผมอ่ะสำหรับตัวหน้านะเซตแรกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมก็จะมีแดดหรือว่าทัศยะของเรานั่นเองนะผมแล้วก็มีฟอร์ดมีซานิแล้วก็มีโจเซฟนะผมอันนี้เป็น skill ตัวหน้าที่พื้นฐานมากๆเลยนะผมพื้นฐานนะที่สามารถเอาไปเล่นได้นะผมเล่นรุกเล่นรับได้หมดเลยนะผมเซตนี้ก็จะโอเคอยู่ในแบบที่แบบว่ากลางๆลงตัวนะผมเซตต่อมาก็จะเป็นเซตนี้นะผมก็จะเปลี่ยนแค่ฟอร์ดกับซานิเอ้ยไม่ใช่ก็จะเปลี่ยนแค่โจเซฟกับซานินะผมก็จะเป็นชิโร่หรือว่าโอลิเวียมาเสริมด้วยนะผมมันจะทำให้ทั้ง support สามารถ heal เราแรงขึ้นด้วย แล้วก็ฟอร์ดของเราเนี่ยก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะหรือว่ายกประสิทธิภาพของมันชนิดเนี่ยออกไปทางที่แบบว่าเห็นจุดนะผมแบบมีประโยชน์เพื่อทีมนะคือมันทำเพื่อทีมนะเซต skill เนี้ยมันค่อนข้างมีประโยชน์กับทีมนะผมเซตนี้มันมีประโยชน์กับทีมมากเลยนะผมก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับเซตต่อมาก็เป็นเซตนี้เลยนะผมสำหรับตัวหน้านะถ้าเกิดว่าเอาออสการ์มาแทนเดสเนี่ยเราต้องเอาโจเซฟมาเล่นด้วยนะผมเพราะว่า ไอตัวละครตัวนี้เนี่ยมันต้องทะลวงใส่นะผมไม่รู้ว่ามันจะโดนอะไรบ้างนะทะลวงใส่ไอ้บอลเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะโดนอะไรบ้างนะผมเพราะงั้นก็มีโจเซฟไว้ก็โอเค ทุกอย่างที่ผมพูดไปในคลิปนี้นะผมมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์และ skill play ของพวกคุณล้วนๆเลยนะครับ